ทำไมเราถึงเสพติดความหวานและหยุดกินของหวานไม่ได้ เพราะเวลาที่เราจะหยุดเนี่ยร่างกายของเรามันไม่ให้ความร่วมมือครับ ปกติเวลาที่คุณกินของหวานเนี่ยร่างกายจะหลั่งสารที่เรียกว่า Dopamine ทำให้คุณเสพติดและหยุดกินของหวานไม่ได้ และที่แย่ไปกว่านั้นพอ Dopamine หลั่งมันจะทำให้ฮอร์โมนความเครียดหลั่งนั่นก็คือ cortisol คุณสังเกตให้ดีนะครับ พอคุณจบมื้อนั้นแล้ว คุณก็จะยิ่งอยากกินหวานมากขึ้นเข้าไปอีกครับ และนี่ก็เป็นวงจรอุบาทว์ที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ได้ คนไข้เบาหวานน้ำตาลก็ไม่ลดสักที และวิธีที่ง่ายที่สุดในการเลิกของหวานเลิกติดหวานเลยก็คือ หยุดกินมันทันที มันหมายความว่าคุณห้ามค่อยๆลดปริมาณ เช่นบางคนอาจจะบอกว่าเดิมจากกินชาเขียวหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอเป็นชาเขียวหวานสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมคะหมอ แบบนี้ตอบเลยนะครับว่าไม่ได้ เพราะคุณจะล้มเหลวในการหย่าขาดจากน้ำตาลถ้าคุณยังคงป้อนน้ำตาลให้กับร่างกาย สมองคุณก็จะหลั่ง Dopamine แล้วคุณก็จะโหยของหวานจนกลับมากินเท่าเดิมครับ และอีกอย่างปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่กินต่อวันต้องน้อยกว่า สามสิบ กรัม เพราะจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคีโตนขึ้นมา ทำให้สมองเรารู้สึกพึงพอใจแทนที่คุณจะพึ่ง Dopamine จากการกินน้ำตาลเข้าไปครับ